สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง ของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะเลขน้อยแต่เน้นเข้าเน้นรวยนะจ๊ะ น้อยเฉพาะกิจนะคะศูนย์หกนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะแต่ชุดเด่นของแอดมินมานะคะศูนย์หกนะพี่น้อง ส่วนล่างนะคะหนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้าแอดมินเจาะเข้าตัวเน้นเข้าตัวชอบนะ มาตัวกลับนะคะส่วนนอยพิเศษนะคะ แปดศูนย์นะคะแอดมิน เจาะไม่เข้านะคะเด่นแปดมานะคะเด่นศูนย์ก็เข้านะคะ ส่วนล่างนะคะแปดสามนะคะก็มานะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบมาตัวตรงนะจ๊ะ ส่วนนอยปกตินะคะสามหนึ่งนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะเสียดายมากเลยเอาสามห้ามานะคะหลุดไปตัววิ่งหนึ่งเข้านะคะ ส่วนล่างหกเจ็ดนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ เด่นเจ็ดมานะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะเจาะเข้านะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะ ส่วนล่างนะคะเจ็ดเจ็ดก็หลุดไปนะคะ แอดมินเขียนในกระดาษเจ็ดเจ็ดนะคะแต่ไม่ได้เอาลงนะคะเพราะว่าเบิ้ลเขียนไปเยอะเกินไปนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องไม่งั้นก็เข้าบนล่างเลยนะคะ สรุปแล้วเข้ามาสามนอยนะคะ นอยเฉพาะกิจเข้าล่างนะคะนอยพิเศษมาล่างนะจ๊ะ นอยปกติหลุดบนหลุดล่างนะคะส่วนนอย วี ไอ พี เข้าบนนะคะล่างก็หลุดไปนะคะสำหรับสายวิ่งของเรานะคะห้าไม่มานะห้า ห้าเอ่อมาอยู่ว่าไม่มาพี่น้องส่วนเก้านะคะเก้าหลุดไปนะคะสายวิ่ง โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นนะคะเด่นไป เก้านะเด่นเก้านะคะ เด่นเก้า เด่นเก้าเด่นห้านะคะสายวิ่งรูดนะคะจับได้เลยจ้าสำหรับวิ่งนะคะก็จะมีสายสายรูดนะพี่น้องรูดไปเลยได้นะคะ ก็จะมีศูนย์นะ มีศูนย์มีเจ็ด มีหก มีแปดนะคะ แล้วก็สองนะคะ ส่วนเด่นนะคะ ตัวเด่นแอดมินให้ ให้ไปแค่ ไม่กี่คู่นะคะพี่น้อง ชุดเด่นก็ให้ไปสามคู่นะ ก็จะมีนะคะ มีสี่ห้า แปดห้า หกสี่นะคะ เดี๋ยวจะเขียนตัวแปลงไว้ให้นะคะหกสี่ แล้วก็จะมีสี่เก้านะ ตัวแปลงนะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สามสี่สี่สามนะคะ แล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่งนะ กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมีสี่สี่นะ เจ็ดเจ็ด สามสามนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นแปดศูนย์ แปดศูนย์ หกสี่ แปดห้านะคะ แล้วก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งแปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า